แต่พวกเราถ่าย react ไปแล้ว
เออ
อุ้ยก็ โอ้โหมัน สนุกเนาะ เลวจริงๆไอพี ไม่พี่ว่าพีแต่พีก็มีเหตุผลของเขา
ก็ผมไม่อยากเสียพี่ไปไง
ถ้าคุณบอกมาแต่แรกเอาจริงๆถ้าเป็นผมนะผมยอมไม่ทำร้ายเลย
โอ้ย
แต่ผมไม่เหมือนภาคภูมินะครับ ไอ้วันนี้เขาไม่มาเหรอ อุ้ย
ก็พี่มันเจ็บไม่จำไง
แล้วที่ตรงๆก็คือ
โอ้โห
ขับรถชน
บอกแล้วว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตัวเราเอง
ไม่มีอะไรจะทำได้เธอ
โอ้ยแต่ว่าก็ได้เห็น อะไรหลายๆอย่างของพีมมากเลยว่าเดิมพันของพีมเนี่ย มันเยอะมากๆเลยก็เหมือนฮิต EP หน้าแล้วเขาจะต้องเลือกแล้ว ว่า
เฮ้ย
อะไรยังไม่ได้อะไรก็พูดตามที่
แต่เมื่อกี้เห็นคุณธเนศเขาพูดว่า คุณมีศักยภาพที่สืบทอดธนเวทแล้วนะ
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องเลือกแล้วไง
ไม่รู้ว่าทำอะไร
ว่ายังไงต่อ
ครับ ก็
โอ้โหอึดอัดมากอึดอัดมากถามความรู้สึกคนดูหน่อยดีกว่า มีไมค์เพิ่มไหมครับมีไมค์มากกว่านี้ไหม
ตอนนี้ตัวความรู้สึกผมคือแบบมวลมันแบบมัน ยิ้มไม่ออกเท่าไหร่ สงสารท่านขอบคุณครับ
สงสารไหนขอใครยังเป็นทีมแม่พีมบ้างอยู่ไหมครับขอยกมือหน่อย ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว อ่ะ
มีแล้วมีใครพอจะสงสารทันบ้างไหมครับ คือผมไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่า
โอ้โห
ดูหน้าออฟโรดเมื่อกี้คือ
อยากถามความรู้สึกคนดูหน่อยดีกว่าครับไหนเราจะสุ่มยังไงดี
เดี๋ยวเราจะไล่ทุกคนจากหลังมาหน้า
นะครับ
Benefit React your feeling นะฮะ
ยังไงดีบ้างยังไงได้บ้างอยากถามความ มีใครอยากพูดไหมครับความรู้มีคนยกมืออยู่
อ่ะ ยกมือหนึ่งสองสามคนนี้อ่ะคนนี้คนทันเนี่ยสิ่งเนี้ย
ผมเห็น
ความรักเนี่ย เธอเป็นมากกว่ารักเนี่ย
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ต้องรอติดตามต่อไปคือผมจะบอกว่าคุณมันหน่วงหัวใจมาก7 8สนุกมากสนุกแบบสนุกสนุก6สนุกแล้ว7สนุกกว่านี้อีก ใช้คำว่าสนุกว่าสนุกแล้วกัน
คือ สนุกจริงๆแต่อยากจะบอกทุกคนว่า มันได้เห็นมุมของตัวละครแบบจริงๆแล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆธเนศก็รักลูกนะ
ใช่ นี่อย่างอันนี้ธเนศก็ดูรักลูกนะหมายถึงว่า พี่ป๋อแบบทำดีเนาะแบบ
สุดยอดสุด
ขนาดตบลูกไปแล้วยังแบบ
ภาษากาย
เจ็บมือ
กูไม่ได้เลยไม่ใช่
ใช่เขาเสียใจที่
เขาเสียใจลึกๆเขาเสียใจแล้วที่เขาบอกว่า มันเขามีเหตุผลคือหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องส่งพีมไปอยู่สิงคโปร์ตั้งแต่เด็ก ก็ถ้า
เขาหลอกหรือเปล่า บางทีมันเป็นอีโก้ของคนที่พูดออกไปเฉยๆนะ
เขาต้องการปกป้องเราไง เพราะสมมติถ้าเราอยู่ที่ไทยอยู่ต่อไปอยู่ในบ้านหลังนี้เขาไม่มีเวลามาดูแลเราปกป้องเราสุดท้ายเราก็โดน
เขาอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีข่าวผัวเมียตีกันเองเมียน้อยเมียหลวงตีกันในบ้านเขาจะเสื่อมเสียก็ได้นะเขาอาจจะปกป้องทั้งคุณแล้วก็ตัวเองด้วยนะ
ก็ได้ก็หลายมุม
ธเนศอาจจะเป็นคนแบบนั้น
ก็วิเคราะห์แล้วก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีกก็ได้หลายมุมนะครับแต่ว่าในมุมหนึ่งก็สามารถปกป้องลูกได้เหมือนกันเหมือนที่จะส่งเจดไปดารัง
ไม่ปกป้องแน่นอนพี่ว่าไม่มีใครรักพีมเท่าทันละ
อ๋อ คือที่พูดมาทั้งหมดคือลีดมาสู่สิ่งนี้
ใช่
อ๋อแต่คุณก็ก็จริง
อุ้ยแต่วันนี้ต้องดูซ้ำอ่ะ
ซ้ำ
แน่นอนเพราะทุก
ซ้
เราต้องดูซ้ำทางไอฉีอี้จริงๆผมมัน
ำจริงๆต้องดูแล้วคือ แล้วดูตอนไหน
พูดได้เหรอ ชอบมากเลย คุณพี่ว่าผมเหมือนพ่อไหม พูดได้เหรอ
โอ้ย ดีแล้ว
พิมพ์จำได้ไหม ตอนเด็ก
อืม ว่า
ๆ ตอนนี้พิมพ์ไม่ขี้แงเหมือนตอนนั้นเลยนะ แต่ผมว่าคุณไม่เหมือนพ่อคุณหรอก พ่อคุณมันเลว ชั่ว ไร้จิตสำนึก คุณคงไม่เหมือนเขาใช่ไหมพิมพ์
ผมไม่เหมือนเขาอยู่แล้ว ผมชื่อพีไม่ใช่ชื่อธเนศ ผมจะไม่เหมือนเขาได้ไง
แต่ก็มันวันนี้ทุกคนไปดูแล้วก็ไปตีความกันได้เลย
โอ้ คือ ตีความกันได้สนุกแน่นอนเพราะว่าปมเก่ายังไม่ทันหายปมใหม่นี่มาเรื่อยๆเลย
และไม่ได้จบเพียงแค่แน่นอน คือ
เออ
อยากให้พี่หนึ่งมานั่งตรงนี้แล้วสอบถามจริงๆในหัวเขามีเรื่องอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
อืม
คือพี่นักเขียนเรานี่แบบโหใส่แล้วใส่อีกใส่เต็มนี่ถ้ามี12 EP นี่ไม่
อ่ะ ผมให้ ถามคำถามดีกว่า ไม่ใช่ถามคำถามมีใครจะมีคำถามพวกเราไหมให้โอกาสสัก3ท่าน
2บวก มีใครอยากถามไหมแต่เราจะไม่ spoil นะคุณออฟโรด
เราจะไม่ spoil มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ไม่มี มีนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
โอ้นั่นไงซึ่งถามยากเลยนะ
เออ
ตามหลักความรักก็แล้วกฎของฟิสิกส์
ลบ ยังไง สิ่งอื่นที่มันหนักกว่าไงครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ แต่ก็เข้าใจได้เหมือนกันว่าก็ไม่ควรทำร้ายเขา นี่คือในมุมมองของผมครับ อันนี้แอบเข้าข้างทีมนิดนึง ครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะผมเลือกที่จะบอก
โอ้โห
ผมรู้สึกว่าความไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติเราเลือกจะรักใครสักคนหนึ่งแล้วการ <coughs> ปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของเราคนเดียว ถูกไหมปัญหาของคุณและยิ่งถ้าสมมติปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ มันกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาที่จะทำร้ายเขาโดยตรงอะ เราควรจะต้องบอก ยิ่งมันเลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ถ้าคุณจะรักแปลว่าคุณรักตัวเองมากกว่า แล้ว สิ่งนี้จริงๆถ้าเรารักเขามากพอแล้วเราเชื่อว่าเขารักเรามากพอยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ แบบเฮ้ย แล้วถ้าคุณทำแบบนี้แล้วพ่อผมจะไปยังไงต่อ
อืม
น่ากลัวไหมแล้วทุกคนเขาก็จะคิดไม่เหมือนกันด้วยนะ
คิดไม่เหมือนกันผมว่ามัน คือพอผมรู้ไงพอผมรู้อะไรเยอะอ่ะมันมีเหตุผลอยู่จริงๆนะมันก็เลยเลือกที่จะตอบไปสิ่งนี้นะครับ นั่นแหละฮะ
ซึ่งตีความกันเองดีกว่าครับ
ตีความกันเองดีกว่าสนุกกว่าอันนี้ในมุมมองของผม
คุยกันไม่มีถูกไม่มีผิดครับ
ไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นอะไรที่สนุกสนุกครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับขอบคุณครับ ครับ
วันนี้ก็ happy มีความสุขมากๆสนุกไหมฮะดูจัดดูตอน7ไหมครับ
อย่า
จัดดูอีกรอบไหมลงข้างๆต่อไปเลย
<laughs> เอาก็คือดูวันนี้เลย
ใช่ คุ้มไหม คุ้มเนาะผมยังรู้สึกแบบโอ้ my god ได้ดูจอเต็มขนาดนี้แล้วช็อกเหมือนกันนะ
อืม
ผมช็อกไปเลยประมาณโอ้นานมากในใจเพื่อนมันนานขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
อุ้ยมันนานเนาะนานเหมือนกัน
ผมเรียกได้ว่าตาค้างอะครับ คือช็อกผมเองก็ช็อก
นั่นไหนบอกว่าคุณจะไม่จูบงูไง ผมไปเห็นคุณไปตอบคนใน X นะ
ผมเขียนว่าคนเราจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเหรอครับ
ใครบ้าจะทำอย่างนั้น เออ แล้วทำแล้วยังไง
ซึ่งคุณก็อาจจะรู้แล้วว่ามันทำไปเพื่ออะไร มันเป็นภาษากาย
คือคุณกินงู เอา
ก็มันไปเข้าป่าไปอะไรมามันก็กินงูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ
ตำรวจทหารเนี่ย
<laughs>
เอ้าจริงๆเวลาเขาไปลุยป่าฝ่าดงอ่ะอาหารเขาก็เป็นพวกงูสิงงูป่า
อ๋อ
แต่ของคุณมันงูพรีเมียม
เป็นงูขาวซะด้วย
ใช่ ผมก็เลยแบบเอ้ย รอยสักนี้มันเซ็กซี่ดึงดูดผมเหลือเกิน อ่ะผมไม่รู้ผมเล่าอันนี้แชร์ในมุมของตอนนั้นเนาะเขาตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกอุ๊ยรอยสักคุณสวยดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่วันหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะไปจุ๊บรอยสักเขา
แล้วเป็นไงสวยไหม
เค็มๆนิดนึงครับ
<laughs>
ไม่ก็ดีตามสไตล์ทันครับ
อืม ตามสไตล์ทัน
ตามสไตล์ทันเอาอะไรใครจะไปรู้ในชีวิตจริงไม่เคยไปกินรอยสักใคร
แต่หลายอย่างก็เหมือนต้าอูเหมือนกันนะ
อะไรนะ แหมคุณ ผมพูดตรงนะ อะไรที่ไม่เหมือนคุณตอนนั้นนะ
แหม
คืออย่างนี้บางทีเราต้องทำให้เจเดนมีความสุข อันนี้เอาใจเจเดน ปลดปล่อยความเป็นทัน
ใครจ่ายอะไรนะ
เจเดน
อ๋อเขาจ่าย แล้วจ่าย
ลูกค้าไง
อ๋อโอเค
ไม่แล้วเราแค่รู้สึกว่าจริงๆทันมันก็มีมุมที่มันไม่เคยให้ใครเห็นเหมือนกัน
อ๋อ
คุณจะรู้ได้ไงคุณไม่เคยมีแฟนน่ารักเหรอครับ ไม่เคยมีแฟนขี้อ้อนเหรอฮะ ผมจริงๆผมอาจจะไม่ได้ขี้อ้อนก็ได้ตัวจริงอะผมไม่ชอบจุ๊บจุ๊บอย่างนั้นแปลกๆตัวจริงผมไม่จุ๊บไม่จุ๊บไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
ไป ภาพขึ้นมา รอดูใน X
ภาพอะไร
เอ้าเขามีหลักฐานเต็มเลยเนี่ยถือตากล้องเนี่ย
โอ้ในนู้นเข้ามาถึงในนู้นแล้ว
<laughs> ก็นั่นแหละครับก็สนุกดีนะเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ได้เห็นอะไร9แล้วเปล่า
ไม่ฟังมาสิ EP 10 EP 10คือ
อ๋อยังไง
EP ที่ตาตึงใจพวกเราจริงๆ เพราะว่าเราจะมีดู Final EP
นี่ไงถูกต้องนะครับผมนี่วันที่10 29 พฤศจิกายนนะครับผมที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ ในใครอยู่แถว The Mall บางกะปิบ้างไหมครับ โอ้ยใกล้บ้านเลย
ผมบอกแค่นี้ว่าวันนั้นเนี่ย ผมว่าการที่เราเสียใจสนุกเศร้ามีความสุขมันคือความสนุกนะวันนี้สนุกมากมันเหมือนนั่งรถไฟ
ถูกต้อง
พูดตรงเหมือนนั่งเครื่องเล่นวันที่ 10ยักษ์ตกตึก
ยังไง โอ้โหยักษ์ตกตึกอ้าวจริง
แต่ว่าสนุกแน่นอนวันที่10ก็วันนั้นก็มาดูพวกเราได้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆก็จะตามมานะครับก็รอดูได้
ช้าแต่ว่านี่วันนี้ประกาศกันก่อนนะครับจะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับว่าแบบเดี๋ยววันนั้นเนี่ย
เตรียมเงิน
<laughs> เตรียมเงินด้วย
อันนี้ พวกเราสองคนเป็นนักแสดงนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยว
ต่อไปดีกว่ายังไม่หมดแค่นี้
ไม่หมดแค่นี้เพราะว่า
เพราะว่าเรามี
แทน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 
แต่ นี่นะครับเป็นเพลงที่พวกเราเอามาร้องนะครับ ซึ่งจะเป็นเสียงพวกเราถ่ายทอดผ่านต้าอู่กับออฟโรด
ใช่
ซึ่งมันก็จะมีของต้าอู่หนึ่งเพลงแล้วก็ของออฟโรดหนึ่งเพล
ดี
ง เป็นเอาเพลงเก่ามาร้อง
เป็นถ่ายทอดความรู้สึกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวต้องรอดู
และได้ใช้ในซีรีส์ด้วยนะครับก็คือ
ใช่นั่นถ้าสมมติ
ใช้ อย่าเพิ่งพูดชื่อยังไม่ได้พูดเลย ใช้ในซีรีส์ด้วยก็คือ
ใช่
ใช้ในซีรีส์ที่ on วันที่8กับ on วันที่ 15 ก็คือ
ใช่ซึ่งมันตรงกับ EP
ตอน 7 7 กับ 8มาดูกันว่า2คนนี้ดารา2คนนี้เขาจะสื่อสารออกมาอะไรนะฮะ
7 และตอน 8 ใช่ถูกต้องถูกต้อง อุ้ยแต่เห็นรูปโปสเตอร์เป็นไงครับหล่อไหมครับ ขอบคุณนะครับรู้อยู่แล้ว แต่บอกเลยว่ามันมีกระดาษที่มันขาด
อุ้ยกระดาษมันขาดอ่ะ
แยกออกจากกัน
สั่งใจไม่ให้ไม่สั่น
โหแล้วก็มีเทปแปะไว้อยู่ผมว่าตรงกลางนี่น่าจะเป็นแฟนคลับนะครับ
โอ้
แฟนคลับที่คอยประสานไว้อยู่
นี่เราแยกกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
เราแยกกันขนาดนั้นเลยเหรอคุณทีม
ไม่ใช่ มันเดี๋ยวเราต้องรอดูไงว่ารอรู้แล้วว่าเพลงของวันที่8และวันที่15เนี่ยจะเป็นเพลงอะไร
The song defining the game of love and lies are reinterpreted อะไรวะ
แต่
to reflect the hearts of Tan and Peem
เป็นตอบแทนความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกของทันและพีมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝั่ง Love และ Lie นะครับ สุดๆแต่ดูเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงแบบเหมือนแบบ feel แบบสนุกโจ๊ะๆหน่อยหมอลำอะไรอย่างงี้
สาวกระโปรงเหี่ยนอาจจะเป็น
สาวกระโปรงอาจจะเป็นซิงเกิลของทัน ของพีมอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะแต่ยังไม่พอยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเพราะเรามี
ยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับจบทหาร นับศพเพราะเรามี อีกเหรอ
มีไหม
ก่อนคุณแต่พอมันเป็นมันตัดเร็วอ่ะมันก็ มาก่อน <laughs> อ่ะ
พักก่อน วันนี้หมดแล้ว
หมดแล้ววันนี้ชิวๆวันนี้สนุกสนุก
นะครับวันนี้
ง่ายๆแต่งตัวชิวๆมา
เราแค่เปลี่ยนจากที่นอนดูที่บ้านนะครับก็มาดูกับพวกเราทั้งสองคนเพราะผมเห็นอยู่แฟนคลับเขานัดรวมตัวรวมกลุ่มกัน ไปเปิดจอ ดูแล้วเขาก็อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเราน้องรถเราไปซับหน้ากันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสู่เซสชั่นสุดท้าย
ใช่สำหรับวันนี้นะครับก็คือ bye bye กลับบ้านส่งกลับบ้าน่
ใช send off send off
นะครับ send off นะครับ
ซึ่งเรา send ทุกคน off นะฮะเดี๋ยวรอกันสักครู่พักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปแล้วก็ send off กันแป๊บเดียวครับ
ใช่ ระหว่างนี้ก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวได้เหรอ
พักผ่อนได้ แฟนๆไง
เดี๋ยวขอเชิญคุณต้าห์อู๋คุณออโรซับหน้านะฮะ3 วินาทีเท่านั้น
ครับเจอเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
คุณไม่มีหัวใจ
ไม่ ไม่ได้ คุณไม่มีหัวใจ
จะห้ามตัวเองไม่ให้ไปรักเธอแต่ฉันต้องทำอย่างไร เมื่อใจมันให้เธอไปหมดแล้ว หัวใจ
มันเจ็บ
มันเจ็บ
ไม่จำยังรักเธอจนหมดใจหัวใจมันบอกไม่ฟัง มันยื้อจนแทบขาดใจ
ไปเลย ข้ามใจอะไร ไม่บายนะครับทุกคนเรา send off อย่างเดียวนะ
ได้ครับกฎกติกาก็คือว่า บอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้วใช่ไหมโอเค บ๊ายบาย
ครับ
ก็ได้เข้าใจสักที
สวัสดีครับ กลับบ้านดีนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ยบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย